อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้คุณครูมีอะไรอยู่ในมือด้วยก็ไม่รู้ แต่ก่อนอื่นเราไปอ่านดูอาเพิ่มพูนความรู้กันก่อนนะคะ ร็อบบี้ซิดานีอิลมัน วัสุกนีฟามา เอาละทีนี้เรามาดูสิ่งของที่อยู่ในมือคุณครูกันดีกว่า ต่อตะปูก๊อกก๊อกต่อตะปูต๊อกต๊อกตอกไม่ดีโดนนิ้วเขาหรอก ต่อตะปูก๊อกก๊อกต่อตะปูก๊อกก๊อกตอกไม่ดีโดนมือเขาหรอก อันนี้เราเรียกว่าค้อน ส่วนอันนี้เราเรียกว่าตะปูนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องสิ่งของที่ใช้ซ่อมแซมบ้านนะคะ ซ่อมแซมยังไงนะ อย่างสมมุติว่า เราต้องการที่จะซ่อมประตูนะคะ ประตูบ้านของเราอ่ะมันโบหรือว่ามันประตูห้องน้ำมัน ปิดไม่ได้นะคะกลอนเสียแบบเนี้ย คุณพ่อของเราหรือป้าป๋าของเราก็จะต้องมี ตะปูมีค้อนเอาไว้ตอกนะคะ เพื่อที่จะยึดจับสิ่งต่างๆให้สนิทนะคะ หรือว่าให้ไม่มีช่องโหว่นะคะ หรือว่าเราต้องการที่จะแขวนสิ่งต่างๆ เราก็อาจจะใช้ตะปูนะคะ ตอกก๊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 อกแล้วก็เอาของมาแขวนตรงหัวตะปูได้นะคะ นอกจากค้อนกับตะปูที่ใช้ซ่อมแซมบ้านแล้วยังมีอะไรอีกนะที่เราใช้ซ่อมแซม อุ้ยเด็กๆลองดูสิคะ เราเรียกว่าอะไร ไขควง ไขควงเอาไว้ใช้ขันน็อตนะคะ หรือว่าคลายน็อตนะคะ แล้วก็ต่อมาอันนี้คืออะไรคะ คีมนะคะ คีมเอาไว้จับ เอาไว้ดึงนะคะ แล้วมันก็จะมีคีมอีกชนิดหนึ่งซึ่งเราเรียกว่าคีมปากจิ้งจก อันนี้เอาไว้หนีบ เอาไว้ตัดนะคะ ให้มันขาดออกจากกัน นอกจากคีมแล้วก็ยังมีกุญแจปากตาย เอ้า ทำไมเขาถึงเรียกกุญแจปากตายล่ะ อ๋อ กุญแจปากตายก็คือ มันไม่สามารถขยับเขยื้อนได้นะคะ มันก็จะอยู่แค่ช่องของมันแค่นั้น เราก็จะต้องใช้ขันน็อตที่มีหัวเท่ากับกุญแจ แล้วมันก็จะมีกุญแจอีกชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเราเรียกว่ากุญแจเลื่อน แบบนี้นะคะ สามารถเลื่อนได้ ถ้าน็อตอันเล็ก เราก็เลื่อนกุญแจให้มันรูเล็กๆ จะได้จับน็อตขันได้ แต่ถ้าน็อตอันใหญ่ๆ เราก็จะเลื่อนกุญแจให้มันกว้างขึ้น แล้วเราก็จะเอากุญแจเนี่ยไปขนีบตรงน็อต แล้วก็ไขน็อตได้นะคะ เห็นไหมคะว่าสิ่งของเครื่องใช้ที่ใช้ซ่อมแซมนะคะ มีหลายอย่างเลย ที่สำคัญนะคะ เด็กๆเอามาเล่นเองไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันอันตรายค่ะ อย่างค้อนก็เหมือนกัน ถ้าตอกโดนนิ้วมือเป็นไงคะ โอ้โห นิ้วบวมปูดเขียวอีเลยนะคะ หรือกุญแจต่างๆก็เหมือนกัน เอามาหนีบ เอามาไข เอามาดึง โดยไม่มีผู้ใหญ่คอยดูแลอาจจะเกิดบาดแผลได้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้คุณครูก็มีเรื่องเล่าแต่เพียงเท่านี้ก่อน เรามาอ่านดูอาปิดประชุมพร้อมกันค่ะซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตาอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บ๊ายบาย